สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะมาพบกับครูเฟิร์นนะคะในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .6 ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดการเกี่ยวกับการหาตัวประกอบของจำนวนนับค่ะไปเริ่มที่ข้อ 1 กันเลย ข้อ 1 ค่ะหาตัวประกอบของ37จากคราวที่แล้วนะคะตัวประกอบของจำนวนนับต้องมี 1 กับตัวมันเองเสมอเพราะฉะนั้นข้อแรกเราหาได้แล้ว ก็คือคู่แรกที่เราหาได้เลยก็คือเลข1กับเลข37จะเป็นตัวประกอบของ37แน่นอน นะคะ2ค่ะไล่เลยค่ะ2คูณอะไรได้37มีไหม ไม่มี3ค่ะ ไม่มี4ค่ะไม่มีอันนี้ครูเฟิร์นลองไล่ไปเรื่อยๆแล้วนะคะ จะเจอเลข37กับ1เลยเหมือนตัวแรกใช่ไหมเหมือนตัวแรกเขียนตัวเดียว อันนี้คือแอบคิดของเรา ตอบค่ะ ได้2ตัวเนาะได้1กับ37ไม่มีเลขอะไรแล้วที่หาร37ลงตัว ข้อ2ค่ะ หาตัวประกอบของ46แน่นอนของมันต้องมีแน่ๆเลย2ตัวก็คือเลข1แล้วก็เลข46เนาะ ไล่ค่ะ1แล้ว2 2คูณอะไรได้46 2คูณ23ได้46 3ค่ะ3คูณอะไรได้46ลองค่ะ3 1 3 4ไม่ได้ แสดงว่า3ไม่ได้นะ4ค่ะ4 46 4 1 4ไม่ได้5ค่ะ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันได้เท่านี้นะครูเฟิร์นลองหามาแล้ว ก็จะมีแค่4ตัว เขียนเรียงจากน้อยไปหามาก1 2 23 46มีแค่4ตัวนะคะตัวประกอบของ46ไปต่อเลยค่ะ หาตัวประกอบของ59แน่นอนเลยต้องมีเลข1ต้องมีเลข59 2ค่ะ2หาร59ลงตัวไหม59คือเลขคี่2หาร59ลงตัวไหมคะไม่ลงตัวแน่นอนเพราะ2มันเป็นเลขคู่หาร59ไม่ลงตัว3ค่ะเราลองดู3นะ3 3 1 3 4 5ไม่ได้4ค่ะ4 1 4 5ไม่ได้ เหมือน37เลยอันนี้มีคู่เดียวเหมือนกันลองไล่แล้วลองไล่แล้ว คู่เดียวหรือ2ตัวนะคะ ก็คือเลข1และเลข59เดี๋ยวคราวหน้าจะมาบอกว่าจำนวนนับที่มีตัวประกอบ1กับตัวมันเองเนี่ยมันมีอีกชื่อนึงนะ ไม่รู้ว่านักเรียนทราบหรือยังเดี๋ยวครูจะมาบอกในคราวหน้านะคะไปต่อข้อ4ค่ะ หาตัวประกอบของ68แน่นอนเลยต้องมีเลข1ต้องมีเลข68ดีมากค่ะ2ค่ะ68เป็นจำนวนคู่เนาะแสดงว่า2หารลงตัว2 2 3 6 2 4 8แสดงว่า2คูณ34ได้68 3ค่ะ3ได้ไหม3 2 6ไม่ได้ละ4ค่ะ68 4 1 4 5 6 4 7 28ได้4 4คูณ17ได้68 5ได้ไหมคะ5ไม่ได้6ค่ะ6ค่ะ6 1 6ไม่ได้7ค่ะ ไม่ได้8ค่ะ ไม่ได้มีแค่6ตัวอันนี้มันจะไล่ไปเรื่อยๆเลยจนถึง17คูณ4เดี๋ยวขออนุญาตลบอันที่ลกๆก่อน มันจะไล่ไปเรื่อยๆจนถึง17คูณ4ซึ่งมันซ้ำเนาะมันซ้ำกับตัวที่3ก็เขียนตัวเดียวพอ เพราะฉะนั้นก็จะได้6ตัวได้3คู่6ตัว ตอบเลยค่ะ เรียงจากน้อยไปหามาก1 2 4 17 34และสุดท้ายคือ68ไปต่อเลยนะ ข้อ5ค่ะ หาตัวประกอบของ75หาตัวประกอบของ75แน่นอนเลยค่ะต้องมีเลข1ต้องมีเลข75 2ค่ะ75เป็นจำนวนคี่แสดงว่า2หาร75ไม่ลงตัว2ไม่ได้แล้วค่ะ3 75 3 3 1 3 3 2 6 7 3 5 15โอเค3คูณ25 3คูณ25ได้75นะ ต่อไปค่ะ4 4 1 4 5 6 7 4อะไรได้35มีไหมคะ4 8 32 4 9 36ไม่มี5ค่ะ5 1 5 6 7 5 5 25โอเค5กับ15มีอะไรอีกไหมคะ ไม่มีแล้ว พอไล่ไปไม่มีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ 6 ตัวหรือ 3 คู่นะคะ เขียนเรียงจากน้อยไปมากค่ะ 1 3 5 15 25 และ 75 ทำไมเราต้องเขียนจาก เรียงจากน้อยไปมากล่ะคะ เพราะว่าสมองของเราจะได้จัดระบบได้ เนี่ยเห็นไหมคะ คู่ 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 ทั้งหมดนี้จะคูณกันได้ 75 ทั้งหมด ถ้าเราเขียนเรียงกัน จากน้อยไปมากหรือจากมากไปน้อยก็ได้ อันนี้เราตั้งข้อตกลงของเราไว้เลยเนาะว่าเราจะเขียนจากน้อยไปมาก จะได้ไม่สับสนนะคะ ก่อนที่จะถึงข้อสุดท้ายครูมีคำถามค่ะ คำถามนี้นะคะจะให้นักเรียนตอบใน Google Form ฟังดีๆนะคะ เพราะว่าใน Google Form จะไม่มีคำถามค่ะ จะมีแต่คำตอบ ให้นักเรียนตอบคำตอบเนาะ ช่องให้นักเรียนตอบคำตอบ คำถามก็คือ ทำไม 68 ถึงเป็นจำนวนคู่ ไปตอบมานะคะ ทำไม 68 ถึงเป็นจำนวนคู่ เมื่อกี้ครูได้บอกหรือยัง ไม่รู้นะคะ ไปศึกษาเพิ่มเติมได้ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้ายของวันนี้แล้ว ให้หาตัวประกอบของ 96 แน่นอนเลยค่ะ แบบปังๆ ต้องมีเลข 1 ต้องมีเลข 96 ดีมาก 2 ได้ไหมคะ ได้ เพราะว่า 96 เป็นจำนวนคู่หาร 96 ได้ ได้จริงหรือเปล่า ลองหารซิ 2 4 8 9 เนาะ 2 86 โอเค ได้ 2 คู่กับ 48 3 คูณอะไรได้ 96 3 คูณ 32 ได้ 96 4 ค่ะ 4 คูณอะไรได้ 96 4 2 8 9 4 4 16 4 คูณ 24 ได้ 96 5 ค่ะ ไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเลขโจทย์เนี่ยต้องลงท้ายด้วย 0 กับ 5 ใช่ไหมคะ 5 ถึงจะหารจำนวนนั้นลงตัว จำได้ไหม ท่องสูตรคูณแม่ 5 6 ค่ะ 6 ได้ไหมเอ่ย 6 6 1 6 7 8 9 6 6 36 ได้ค่ะ 6 กับ 16 เนาะ 7 ค่ะ 7 1 7 8 9 ไม่ได้ 8 ค่ะ 8 ได้สิ 82 เป็น 96 ท่องสูตรคูณแม่ 8 82 เป็น 96 ได้เท่านี้เนาะ ต่อไปมันก็จะเจอตัวซ้ำ อันนี้คือคำตอบทั้งหมดนะคะ เขียนเรียงค่ะ จากน้อยไปหามาก 1 2 3 4 6 8 12 16 24 32 48 และ 96 โอเค จบไปแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะ การหาตัวประกอบไม่ยากเลยใช่ไหม เดี๋ยวนักเรียนอย่าลืมไปตอบคำถามใน Google Form นะคะ และทำข้อที่เหลือถ่ายรูปส่งใน Google Form ให้ครูด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ